โรงพยาบาลมะเร็งอุดรธานี เสนอ
การดูแลช่องปากในผู้ป่วยที่รับการรักษาด้วยรังสีรักษาบริเวณศีรษะและลำคอ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับช่องปากของเรากันนะคะ ช่องปากเป็นด่านแรกของร่างกายที่รับอาหารเข้าไปค่ะ มีทั้งฟัน ลิ้น และเยื่อบุช่องปากที่ช่วยให้เรารับประทานอาหารอร่อย พูดชัด และป้องกันเชื้อโรคด้วยนะคะเยื่อบุช่องปากเป็นผิวบางๆที่ป้องกันจุลินทรีย์และสารอันตรายเข้าสู่เนื้อเยื่อด้านในช่องปาก ถ้าไม่ดูแลให้ดีก็อาจเกิดการอักเสบได้ค่ะ เยื่อบุช่องปากอักเสบ ภาวะที่มีการอักเสบหรือเกิดแผลขึ้นในช่องปากและลำคอ ส่วนใหญ่มักพบในผู้ป่วยที่ฉายรังสีบริเวณช่องปาก มีอาการเริ่มจากปากแดง เจ็บนิดๆ รับประทานอาหารไม่ค่อยได้ ถ้าเป็นมากขึ้นก็อาจจะมีแผลและปวดแสบปวดร้อนจนรับประทานอะไรไม่ได้เลยนะคะ ภาวะนี้แบ่งเป็นสี่ระดับค่ะ ระดับหนึ่ง เจ็บปากเล็กน้อย สามารถรับประทานอาหารได้ปกติ ระดับสอง มีแผลในช่องปากเล็กน้อย แต่ยังรับประทานอาหารธรรมดาหรืออาหารอ่อนได้ ระดับสาม มีแผลในช่องปากมากขึ้น รับประทานได้แต่อาหารเหลวเท่านั้น ระดับสี่เยื่อบุช่องปากมีการอักเสบอย่างรุนแรง จนไม่สามารถรับประทานอาหารหรือน้ำได้ ต้องได้รับอาหารทางสายยาง หรือหลอดเลือดดำ การดูแลช่องปากที่ถูกต้องจะช่วยป้องกันและลดการอักเสบของเยื่อบุช่องปากได้ค่ะ วิธีดูแลช่องปากเริ่มต้นจากการเตรียมช่องปากก่อนฉายแสง หนึ่ง ตรวจประเมินช่องปากโดยทันตแพทย์ก่อนฉายแสง หากมีฟันผุควรถอนฟันให้เสร็จ และให้แผลจากการถอนฟันหายสนิทอย่างน้อย สิบสี่ วัน จึงเริ่มฉายแสง สอง รักษาความสะอาดช่องปากอย่างสม่ำเสมอ แปรงฟันอย่างน้อยวันละสองครั้ง ใช้ยาสีฟันที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์เพื่อป้องกันฟันผุ สาม รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ สี่ หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ ชา กาแฟ และเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ การดูแลช่องปากขณะรับการรักษาด้วยรังสีรักษา หนึ่ง แปรงฟันโดยใช้แปรงสีฟันขนอ่อนนุ่ม ใช้ยาสีฟันของเด็กรสอ่อน สอง บ้วนปากด้วยน้ำเกลือ หลังรับประทานอาหาร งดน้ำยาบ้วนปากที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ เพื่อลดการระคายเคืองของเยื่อบุช่องปากวิธีการบ้วนปากให้มีประสิทธิภาพ ขั้นตอนการบ้วนปาก หนึ่ง เทน้ำเกลือหรือน้ำสะอาดสำหรับบ้วนปาก ลงในแก้วปริมาณ สามสิบ มิลลิลิตร สอง กลั้วสลับไปมาทางด้านซ้ายและขวาของกระพุ้งแก้ม สาม ดูดแก้มเพื่อให้มีแรงเคลื่อนของน้ำเกลือระหว่างฟัน ระยะเวลา สามสิบ วินาที แล้วบ้วนทิ้ง โดยให้บ้วนทุกๆ สี่ ชั่วโมง หรือทุกครั้งหลังรับประทานอาหาร สาม ถ้ามีฟันปลอม ควรถอดฟันปลอมทำความสะอาดทุกครั้งหลังรับประทานอาหาร และถอดฟันปลอมทุกครั้งก่อนฉายรังสี ไม่ควรใส่ฟันปลอมตลอดเวลา เพื่อลดการกดทับเหงือก และป้องกันการเกิดแผลเพิ่มมากขึ้น สี่ งดการใช้ไหมขัดฟัน เพื่อป้องกันการเกิดแผลและเลือดออก ห้า ประเมินช่องปากด้วยตนเองวันละสองครั้ง หก พบแพทย์และทันตแพทย์ ประเมินช่องปากทุกสัปดาห์ เพื่อรับการตรวจและดูแลช่องปากระหว่างฉายรังสี เจ็ด รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ เน้นโปรตีนสูงและพลังงานสูง หากมีอาการเจ็บในช่องปากหรือคอ ควรรับประทานอาหารอ่อน นุ่มลื่น มีน้ำซุป จะช่วยให้กลืนง่าย หลีกเลี่ยงอาหารที่แข็ง ร้อนจัด เย็นจัด และรสจัด แปด นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอวันละ หกถึงแปด ชั่วโมง การดูแลช่องปากเมื่อครบฉายรังสี เมื่อฉายรังสีครบแล้ว ช่องปากก็ยังต้องได้รับการดูแลต่อเนื่อง เหมือนอยู่ระหว่างการฉายแสงเป็นเวลาหนึ่งเดือนค่ะ หนึ่ง หลังครบหนึ่งเดือน ประเมินช่องปาก หากไม่มีการอักเสบ หรือแผล สามารถปรับเปลี่ยนมาใช้ยาสีฟันผู้ใหญ่ที่มีฟลูออไรด์จะช่วยป้องกันฟันผุ ทำความสะอาดช่องปากอย่างสม่ำเสมอ แปรงฟันอย่างน้อยวันละสองครั้ง สอง บ้วนปากทุกครั้งหลังรับประทานอาหาร สาม เมื่ออาการอักเสบในช่องปากลดลง เริ่มรับประทานอาหารธรรมดาได้ หลีกเลี่ยงอาหารหมักดอง เพื่อป้องกันเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกาย สี่ หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ ชา กาแฟ เหล้า และเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ ห้า ควรดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อยวันละ หนึ่งถึงสอง ลิตร จะช่วยให้ปากและผิวหนังชุ่มชื้น หก ควรพักผ่อนให้เพียงพอวันละ หกถึงแปด ชั่วโมง เจ็ด หากมีโรคประจำตัว ต้องรับประทานยาตามคำแนะนำของแพทย์อย่างต่อเนื่อง หากมีข้อสงสัย สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เคาน์เตอร์พยาบาลรังสีรักษา เรายินดีให้คำแนะนำ พร้อมอยู่เคียงข้างคุณตลอดการรักษา งานการพยาบาลผู้ป่วยนอก รังสีรักษา กลุ่มงานพยาบาลผู้ป่วยนอก โรงพยาบาลมะเร็งอุดรธานี เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สอง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่ ห้า ต่อ สาม หนึ่ง ศูนย์ หก แปด สี่ หก หนึ่ง สี่ วันและเวลาราชการค่ะ